โอ้สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน map หาปากกานะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเขามีอัปเดตใหม่สดๆร้อนๆเลยเว้ยมันก็ทำให้ผมนั้นอยากที่จะเข้ามาเล่นมากๆคือปากกาของผมนะครับตอนนี้มีแปดสิบสี่นะครับทับหนึ่งร้อย <laughs> ทับหนึ่งร้อยแปดสิบหกมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสองด้ามนะครับที่ผมยังหาไม่เจอนะคือเอ่อผมเน้นในระดับยากแล้วก็โคตรยากไงแล้วก็ระดับยากที่สุดเนี่ยก็ธรรมดานะ จะบ้าเหรอคือระดับยากที่สุดเนี่ยผมผมมีแค่สองแท่งเองเนี่ยอ่าโคตรยากนะมีอยู่แค่สี่ห้าแท่งนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาหาปากกาแบบสดๆใหม่ๆกันเลยนะคือผมเห็นนะครับหลายคนนะครับปีนขึ้นมาบนนี้ผมก็เลยสงสัยนะครับคือบนนี้เนี่ยมันต้องมี เอฟ ซี เหรอ เย้เจอ เอฟ ซี นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมก่อนที่เราจะไปอีกเมืองนึงนะครับคุณผู้ชมเรามาตรงนี้กันก่อนนะครับคือตรงนี้มีปากกาแท่งหนึ่งนะครับที่เขาเพิ่งอัปเดตใหม่เข้ามานะคุณผู้ชมว่ายน้ำลงมานะครับเราก็จะเจอกับปากกาที่เป็นดุจเอ่อ แม่ของปลาทั้งมวลนะ <laughs> โอเคเออเรามากดคุยนะครับแล้วเขาจะมี quest ให้เราช่วยนะครับคุณผู้ชมเราก็กดชัวร์ไปนะทีนี้นะครับภารกิจก็คือให้เราเนี่ยตามหาไอ้พวกปลาพวกนี้ไว้ กดมามันมีทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนะครับแล้วก็ไปตามว่ายนะครับแล้วก็กดมันมาให้หมดนะครับคุณผู้ชม ตัวที่สามครับผมแล้วก็เออสี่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  สี่อยู่นี่เอ้ยปากกาแท่งนี้ผมได้ไปยังวะ อ๋อได้ไปแล้ว <laughs> ลืมนะครับอันนี้ตัวที่ห้านะครับเออคุณผู้ชมอาจจะมึนหัวหน่อยนะครับกับมุมมองนี้นะเรามาตัวที่มันแอบอยู่ตรงปะการังตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับโอเคแล้วก็ดักรอเจ้าสีเขียวหน้าท่อครับคุณผู้ชม กดกดตีโอ้มันกดไปตีอีกแล้ว เออสวยงามแค่นี้นะครับเราก็จะได้ปากกาแท่งนี้มาครอบครองนะ ต่อไปนะครับเราก็มาอีกอาณาจักรกันเลยครับคุณผู้ชมเอ่อทางขึ้นอ่ะทางขึ้นอยู่นี่นะครับเป็นทางขึ้นลางๆนะเราเห็นเพื่อนขึ้นนะครับเราก็ขึ้นตาม เมื่อกี้นะครับผมพุ่งเข้าใส่ไอ้ตรงนาฬิกาไปนะครับมันก็จะวาร์ปมาที่นี่นะที่นี่นะครับก็คืออีกอาณาจักรหนึ่งนั่นเองนะคือหลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ ติ้งหนึ่งแท่งนะครับ Archer Marker อุ้ย ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรบางอย่างเฮ้ยเซนส์ผมมันแรงจริงๆเลยจุ๊บโอเคมาตรงนี้ แมปถูกสร้างโดยบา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 นะครับ เออแล้วเอ้า ชิบหายแล้วไปไงต่อวะ โอ๊ย อู้ข้างบนนะครับมี obby ด้วยเอ่อต้องต้องเริ่มจากตรงไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะที่มันเป็นลางๆนะครับ โอเคผมว่าในเมืองนี่แหละมี marker อยู่มากมายเลยนะครับแต่ว่าผมยังไม่เคยมาไง <laughs> คุณผู้ชมที่มาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เอาใจช่วยผมด้วยนะอุ้ยนี่ไงทางขึ้น ติ๊งนิงได้มาเรียบร้อยสำหรับ marker นี้นะครับผม ไอ้เจ้าลูกดำๆนี่มันคืออะไรวะโอบนี่มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย กดได้ด้วย activate นะครับ ตรงนี้ก็มีครับคุณผู้ชม เอ่อ activate โอเค กดอีกหนึ่งอัน อุ้ย มัน มันสว่างขึ้นว่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว มันต้องมีอะไรแน่ๆ ต้องมีอะไรแน่ กลับสู่ปัจจุบันนะครับ เออ ยัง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  กดอันนี้อีก แล้วก็มีตรงไหนอีกนะ เออ มีตรงข้างบนตรงนั้นใช่ปะ ข้างบนตรงนั้นมันลูกอะไรวะเนี่ย marker อะไรอ่ะ คือไปเก็บยังไง เฮ้ย ทำไมแสง แสงมันสวยขนาดนี้ เอ่อ มัน อุ้ย ติด สวยแล้วไง มันต้องมีอะไรแน่ครับคุณผู้ชม ข้างบนนี้ ข้างบนนี้ผมว่ามันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่อาณาจักรนี้ คือผมไม่รู้นะครับว่าอาณาจักรนี้มันอาณาจักรใหม่หรือเปล่านะ อุ้ย ตรงนี้ก็มีเมืองอยู่ ทำไมมีแต่อะไรน่าตื่นเต้นวะ <laughs> โอเค เราดูนี้นะครับว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่นะ เอ่อ จุด จุดตรงนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นคำใบ้บอกอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะครับ ลูกอะไรวะเนี่ย จุ๊บ โอเค แล้วก็กดอันนี้ ตัวนี้กดได้ไหม กดไม่ได้ reset off อ๋อ คือเราต้องแก้ puzzle เหรอ คือเราต้องแก้ปริศนาคุณผู้ชม โอ้โห แบบนี้ <laughs> แบบนี้แย่แล้ว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาไปหาดูใน YouTube แป๊บนึง
Five minutes later.
ต้องขอบคุณยูทูบเบอร์ต่างประเทศจริงๆนะ ที่ทำคลิปสอนเอาไว้นะครับ โอเคสำหรับอันแรกนะครับ สำหรับอันแรกนะครับคุณผู้ชมเรากระโดดลงมาที่บ่อบัวบ่อนี้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็มากดเปิดอันนี้อันแรกนะครับ อันที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจำไว้นะ แล้วตรงนี้นะครับก็อันที่สองนะครับ
What the fuck was that?
What the fuck เมื่อกี้ เมื่อกี้หลังจากอันที่ห้าคือ คือผม <laughs> คือผมแวะมาข้างบนนะเผื่อว่ามันจะมีอะไร <laughs> กูจะสู้กับนาย marker ใช่ และนี่ก็อันสุดท้ายนะครับ อ่า เรียบร้อย สวย เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ซบทางไปอีกมิตินึงนะครับ ก็มาแล้ว บอกแล้วเนี่ย เอ่อ ซีด ต้นถั่วเหรอ เอ่อ เหมือนต้นถั่วยักษ์อย่างเงี้ยนะ เออ มันมีหลอดเวลาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็กระโดดไปได้นะคุณผู้ชม โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะลองไปเรื่อยก่อนนะ คือเห็นเพื่อนกระโดดนะครับ แล้วก็กระโดดตามเพื่อน จุ๊บ เอ้ย รอด้วย โอ้โห แล้ว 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 แล้วใบบัวไปอย่างเร็ว ใจเย็นเพื่อน โอเค จุ๊บ หนึ่ง สอง แล้วไปครับผม ยากอยู่เนี่ย เอ่อ เก็บน้ำ คือเก็บน้ำไปเป็นรถต้นถั่วเหรอ ผม ผมว่าน่าจะใช่ เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โห ไม่เหมือนเล่น Fall Guys เลย โอเค แล้วก็มาตรงนี้ อ๋อ ชิต ไม่ กระโดดไม่ผ่านจนหมดเวลานะครับห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่อันนะครับสำหรับโลกนี้ที่มี marker ให้เก็บ ซึ่งระดับยากที่สุดเนี่ยมันมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันเว้ย Mimic marker นะครับ potion marker sunlight marker ผมว่ามันต้องเป็นไอ้ไอ้ marker ที่เป็นใบพืชนี่แน่เลยสำหรับผมแล้วนะครับถ้าเกิดผมผ่านไอ้ใบบัวนะครับคือทุกอันเนี่ยผมไปเอาได้หมดเลยตอนเนี้ยโอเคเพราะงั้นคือเรามากระโดดกับไอ้ใบบัวนี่ดีกว่านะครับคือที่มันยากก็เพราะว่าเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย คือไม่รู้ว่าจังหวะไหนอะมันจะกระโดดสูงให้เราเว้ยแล้วจังหวะไหนนะครับมันจะกระโดดต่ำให้เรา โอเคเพราะงั้นคือไปครับผมรู้มันต้องเกาะขอบใบว่ามันถึงจะกระโดดสูงเนี่ยมันก็ไม่ใช่อ่ะเนี่ยกระโดดต่ำอู้ดีนะดี ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็จึ๊บโอ้ โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มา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 เอ้ย อ๋อมันกระโดดต่ำทำไมโอเคเนี่ยแล้วมันก็กระโดดสูงคือกูไม่เข้าใจมึงจริงๆเลยว่ามึงจะสูงหรือมึงจะต่ำโอ้ย จึ๊บโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ๋อแล้วก็อันนี้อ่ะอันนี้สูง โอ้โหจะเข้าฝั่งอยู่แล้ว เฮ้ยทัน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 กูต้องทัน ทันทันทันรถรถ สวยงาม โอ้ยรถอันแรกไปแล้วคุณผู้ชมโอเคต่อไปนะครับก็คือไอ้เถาวัลย์นี่ เบาเพื่อนเบาเพื่อนคือตรงนี้นะครับมันยากเพราะว่ามันต้องแข่งกับเวลาไงล่ะโอเคได้ละได้ละได้ละใจเย็นนะใจเย็นนะเวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะโอเคมาแล้วเราก็มาตรงนี้กลับกลับไปทางเดิมครับ จุ๊บโอ้ โอเคกลับไปทางเดิมแล้วก็กระโดดมานี้โอเคสวยแล้วก็มานี้ กระโดดสวยงามโอเคอันที่สองได้อย่างง่ายดายต่อไปนะครับอันสุดท้ายอันสุดท้ายนี่คือง่ายสุดเลยสำหรับผมนะ รถขึ้นมาเพื่อนโอ้โห ต้นต้นมีอย่างโตอันนี้วิ่งได้ครับอันนี้วิ่งได้อันนี้วิ่งได้ เห็นอันแรกสวยงามมามาอย่างเร็วอย่างเร็ว speedrun speedrun แล้วก็ตรงนี้ เอ่อมาตรงนี้ก็ชุบแล้วก็ชุบโอเคสวย ก็กดเห็ดก็ไม่รู้นะครับว่ามันต้องกดไหมแต่คือผมผมกดไปแล้วกัน <laughs> ชุบ โอเคได้อยู่ แล้วก็ชุบมานี่สวยงาม มาเก็บน้ำ คืออันนี้มันน่าจะอันสุดท้ายหรือเปล่าวะใช่มันต้องอันสุดท้ายแหละ ในที่สุดต้นถั่วยักษ์ของผม ปิง แล้วไงต่อ อ๋อกด E นี่ไง ฮ่า ในที่สุดฉันก็ได้แกมาในครอบครองอะนะ คือตอนนี้ผมนะครับไปเอาไอ้ที่รดน้ำเนี่ยครับคือผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไปได้เว้ยคุณผู้ชม คือมันเป็นทางกระโดดให้เราไปเรื่อยนะครับโอเคเพราะงั้นคือผมจะ พยายามลองลองมาเรื่อยๆแล้วกันนะ คือถ้าเกิดผมเดาถูกเนี่ยก็คือมันต้องใช่มันต้องใช่อย่างแน่นอนถ้ามันไม่มีอะไรซ่อนอยู่เนี่ยมันจะมีทางแบบนี้เพื่ออะไร เนี่ยเฮ้ย ทำจริงนี่ไง Open Chest นะครับ อุ้ย กล่องสมบัติว่ะ อุ้ยเอาว่ะ เออแล้วแล้วมันไม่เห็นมีอะไร เขาให้เราโดดลงไปนะครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมจะโดดไหม ใช่ครับ คือมาถึงนี่เราต้องโดดลงไปสิวะ เอ่อ สำหรับในโลกนี้นะครับเราได้ปากการะดับยากที่สุดนะครับมาทั้งหมดสองแท่งไว้คุณผู้ชม นั่นก็คือปากกาใบไม้นะครับแล้วก็ปากกา mimic นะครับปากกาต้องคำสาปนะครับตอนนี้เราได้มาสองอันนะนะแต่ผมรู้สึกว่าปากกา mimic นี่มันหาง่ายมากเลยนะ <laughs> ก็คือแค่กระโดดกระโดดกระโดดขึ้นไปนะครับแล้วคือมันไม่ได้ยากอะไรเลยเว้ยแต่ว่าเจ้าปากกาใบไม้นะครับคือแบบ หาอย่างยากเลยโอเคสำหรับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาตามเก็บปากกาที่เป็น sunlight นะครับแล้วก็ปากกาอื่นนะครับที่อยู่ในแบบนี้อีกนะยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะครับคอยติดตามรับชมกันด้วยนะตอนนี้ปากกาของผมนะครับมีทั้งหมด เก้าสิบสองทับหนึ่งร้อยแปดสิบหก แล้วถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะ